ไปซื้อหน่อยนะ
ตั้งแต่เช้าขายได้กี่ใบละ
เย็น ขายได้สิบกว่าใบ
แล้วขายหมดวันนึงได้กี่ร้อยเนี่ยยาย
สองร้อยก็ยังดี
โอ้ยแล้วยายอยู่กับใครอะครับปกติแล้ว
ยายอยู่กับหลานนะลูก
ตั้งแต่ขายมามากสุดในชีวิตขายได้กี่บาท
สามร้อย
อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไม่ต้องทอนจะยาย ไปยาย อันนี้ไว้ซื้อข้าวอะไรกินยายเอาเป็นทุนซื้อต่อไปเอาไปขายขอให้ยายขายได้สู้ๆต่อไปแล้วก็จะได้ขายดีๆโอเค
โอ้ยหนู คุณ ค่ะขอบคุณค่ะลูก
สู้ๆนะยายนะ
ค่ะขอให้หนูโชคดีโชคดีตลอดไปทั้งหมดเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะลูก
บ๊ายบายค่ะ ได้ค่ะ ยุคสมัยนี้สิ่งที่มันดีที่สุดนั่นคือการขายของขายของเนี่ยท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้วว่ามันขายยากอ่ะอยากให้ทุกคนเพื่อตัวเองลำบากเนี่ยให้ดูคุณยายคนนี้ไว้นะคะว่ายังมีคนที่ลำบากกว่าเราแล้ววันนี้นะเราต้องขอบคุณสปอนเซอร์เว็บนี้นะคะที่ให้เงินมาช่วยคุณยายค่ะ